คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะเป็นรถการันตีสภาพเดิมนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นรถบ้าน พี่ขาตัวนี้สีเดิมรอบคัน ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเข้ามาได้ ตัวนี้คือรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ ใครสนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เป็นตัว สองจุดสี่ E plus นะคะ ตัวนี้นะจะบอกว่าเป็นรถเข้าใหม่ เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน การันตีสภาพเดิมน่าจะเป็นรถบ้านนะคะ พี่ๆขาตัวนี้ได้เป็นสีขาวมา เลขไมล์ประมาณแสนกับอีก แปดพัน โลเองนะคะ ใครสนใจกระบะยกสูง สี่ ประตูแล้วก็เกียร์ออโต้ ช่วงนี้เกียร์ออโต้ทยอยเข้ามากันเยอะมากๆเลย ตัวนี้เป็นโฉมหน้าปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นตัวโฉมหน้า Rocco นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็เป็นกระจังหน้าตัวรังผึ้งนะคะ โฉมหน้า Rocco เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วขอบฝากระโปรงนะคะ ได้เป็นสีดำพี่ขาคันนี้นะยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพแม้กระทั่งล้างเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จะบอกว่าคันนี้สีเดิมรอบคัน สีเดิมรอบคันค่ะพี่แต่ว่าจะมีแค่ตรงนี้นิดนึง มีตรงนี้นิดนึงนะ รถมือสองค่ะเป็นธรรมดาเป็นเสน่ห์เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ อันนี้น่าจะมีตรงเก็บงานแค่ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้สีเดิมเดี๋ยวเราจะมีการขัดทำความสะอาดให้ คันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กรอบไฟตัดหมอกได้เป็นสีดำนะคะ เป็นโฉมหน้าโฉมเดียวกับตัว Rocco นะ เป็นโฉมหน้าตัวรังผึ้งนะคะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจตัวนี้เป็นโฉมหน้าที่เป็นยอดนิยมเลยนะ เป็นตัวโฉมหน้ายอดนิยมเลย มาดูในส่วนของแม็กค่ะ น้ำแม็กจะได้เป็นแม็กสีเงินค่ะ แม็กหกรูนะคะ เป็นแม็กหกรูค่ะ แล้วก็ในส่วนของซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะอ่ะก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง ให้ดูซุ้มล้อ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพจริงๆนะคะ ก็น่าจะมีการเก็บชิ้นหน้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างได้เป็นตัวโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกก็ได้เป็นโครเมียมด้วย กระจกเดิมค่ะด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้ากระจกเดิมค่ะนะตัวนี้เป็นรถกระบะยกสูงมาพร้อมกับบันไดด้านข้างที่ได้เป็นสีดำนะคะ มาดูภายในค่ะจะได้เป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้นะคะเขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหน้ามีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ค่ะ ตัวสภาพตัวรถนะคะ ก็ยังถือว่าสภาพเดิมนะคะพี่ๆขาและอย่างที่หนึ่งบอกนะตัวนี้คือสีเดิมนะคะ มีด้านหน้าที่โดนมานิดหนึ่งแล้วก็แผงประตูตรงนี้ได้เป็นสีดำอันนี้ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม มีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะ ประตูนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ตรงนี้มาพร้อมกับตัวอ่า ตัวสครับเพจกันรอยนะคะ มีแผ่นยางรองให้ขี้ฝุ่นตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ เพราะว่าคันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ แอร์เป็นแบบหมุนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเสียง่ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวน็อตตรงประตูพี่ขาให้ดูใกล้ๆ สภาพเดิมสวยจริงๆ การันตีสภาพเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ได้เป็นคิ้วขอบ ได้เป็นคิ้วกันศาสตร์ คิ้วกันศาสตร์มานะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะนะคะ นี่เขาก็หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แผ่นยางรองมาให้ คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย พี่ขา ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะคะ ถ้าจะดาวนะ สามสี่หมื่น ดาวมาได้เลยค่ะนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะ ดันฟรีดาวได้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะฟรีดาวนะคะ ก็ฟรีดาวได้ค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู ด้านหน้าดิสเบรก ด้านหลังดัมเบรก แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ในส่วนของปียางใช่ไหม อันนี้เป็นปีตรงนี้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่มีบอกนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้นะคะ ยางเนี่ยถ้าแบบว่าไม่มี เอ่อ ดอกยางหรือว่ารอยลายงามีค่อนข้างเยอะตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ แตกลายงาเยอะ อันนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ นี่ค่ะให้ดู พวกซุ้มล้อต่างๆนะคะ คัสซีเดิมสวยเกียร์ออโต้ค่ะ ด้านหลังระบบไล่ฝ้านะคะ ตรงนี้สติกเกอร์ Prerunner แล้วก็มาพร้อมกับด้านหลังนะ เป็นตัวแบบใส่ตัวกันกระแทกเนาะนะคะ ใส่แม็กไลเนอร์ คันนี้นะ ด้านท้ายก็น่าจะมีกันชนที่พลาสติกหลุดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ด้านหลังแล้วก็น่าจะมีไฟตรงนี้นิดนึงนะคะ ไฟตรงนี้นิดนึงค่ะ แต่ว่าในส่วนของสีตัวรถเดิมทั้งคันนะ น่าจะมีเก็บชิ้นหน้าเท่านั้นเอง อันนี้คือรถเข้าใหม่นะพี่ๆค่ะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพ แล้วเราจะเก็บงาน แล้วเราก็ปรับสภาพให้ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ไม่ได้ให้แบบนี้ไปนะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ค่ะพี่นะคะ เราเก็บงานให้ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟให้นะคะ แล้วก็เก็บชิ้นด้านหน้าให้ อันนี้ปี สองพันสิบแปด ภายในได้เป็นเบาะ เบาะหนังก็ดูแลรักษาความสะอาดง่าย นี่ค่ะ ให้ดูตรงนี้ นี่ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยอะ มาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ ก้มต่ำดูสักนิดนึง นี่ค่ะ ให้ดูช่วงล่าง เดี๋ยวถ้าคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ นี่ให้ดูด้านข้าง ดิสเบรกด้านหน้านะคะ ดัมเบรกด้านหลัง แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้ปียางยางปี สองพันสิบแปด พี่ขายยางต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นปีเดียวกับตัวรถนะคะ ยางเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้อ่ะมาดูภายในตรงนี้กันดีกว่า ได้เป็นเบาะหนังนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ เป็นตัว E plus นะคะ พี่ๆค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย เอามาดูด้านนี้ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ เป็นพวงมาลัยเอ่อหุ้มหนังนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีช่องนะคะ ที่เท้าแขน คอนโซลด้านหน้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้น้ำหนึ่งก็มารีวิวนะคะ ก็รีวิวขายแล้วแหละค่ะพี่ขาไม่ได้รีวิวแบบว่าขายไม่ได้ขายคือรีวิวขายค่ะ สนใจทักมาได้นะ ตรงนี้นะสีเดิมรอบคันเป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพนะคะคันนี้ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้เลยอะมาดูเลขไมล์กันดีกว่า เดี๋ยวพาดูเลขไมล์นะคะ อันนี้คือเสียบกุญแจเข้าไปแล้วเนาะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลก็ถือว่าระยะทางเหมาะสม ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ อันนี้คือหน้าปัด ก็มองง่ายค่ะ รถกระบะเนาะ ก็มี power outlet นะคะ สองฝั่ง ซ้ายขวา มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์อ่ะ เปิดแอร์นิดนึง เป็นแบบ อ่า อนาล็อกแบบหมุนนะคะ เป็นแบบ manual นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยขี้ฟงขี้ฝุ่นต่างๆ เราเก็บงานให้ อันนี้น้ำหนึ่งขออนุญาตนะ เป็นรถเข้าใหม่พี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งอยากมารีวิวรถสภาพเข้าใหม่ที่เพชรยนต์รับเข้ามา หรือว่าที่ทางบริษัทเนี่ยรับเข้ามาว่าสภาพเป็นแบบไหนจะได้มั่นใจว่าไม่ได้มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำขนาดนั้น รถมือสองเป็นธรรมดาค่ะ ที่จะต้องมีอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อย เพราะว่ารถมันวิ่งออกถนนใหญ่ถูกต้องไหมนะคะ บางทีเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเรานะคะ อันนี้ก็มียันเดี๋ยวล้างให้ เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้นะคะ นี่ก็มี ช่องใส่ แว่นตานะคะ แล้วก็กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนี่ค่ะ มี กล้องมองหลังนะคะ เป็นพร้อมเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะคะ ไม่ได้บันทึกภาพนะ เป็นกล้องมองหลังให้ นี่ค่ะ ด้านหลัง สนใจทักมาได้เลย ไฟมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะ มีไฟส่องตรงกลางให้ด้วย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ สนใจยังไงทักมาได้เลยเนี่ย อันนี้คือรถเข้าใหม่ คือบางทีน้ำหนึ่งก็จะรีวิวรถเข้าใหม่ บางทีก็จะรีวิวรถที่เก็บงานนะคะ รถปรับสภาพนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ถ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากเข้ามาดูสภาพตัวรถก็เข้ามาได้เลยนะ เข้ามาได้เลยมาดูสภาพตัวรถได้เลยค่ะพี่ๆค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน อ่ะ นี่นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นห้องเครื่อง มีแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ น้ำมันเครื่องค่ะนะคะ เราเปลี่ยนให้นะ แล้วก็จะเช็คในส่วนของของเหลวให้ทั้งหมดค่ะ อ่า น้ำหนึ่งให้ดูพวกตัวน็อต อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่ ทะเบียนนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถ้าจะดาวขั้นต่ำนะ สามหมื่นสี่หมื่น ดาวมาได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ อ่า นี่นะคะ มกอยู่ครบชัดเจนแผ่นเพจค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ อันนี้คือห้องที่ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะ ยังไม่ได้ล้าง ยังฝุ่นเกลอะอยู่เลย คานด้านหน้าไม่มีโดนชนหนักมันมาค่ะ เรารับประกัน รับประกันตัวรถนะคะ รับประกันขออนุญาตแผนกล้อง พี่ขาเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว อยากให้มั่นใจในส่วนของ อ่า การันตีของบริษัทค่ะนะคะ เพชรยนต์พี่ไป search ได้เลย แล้วได้ เอ่อ การันตีนะคะ รถที่มีคุณภาพของธนาคารแบงก์กรุงศรีด้วย ของ ที ที บี ด้วยค่ะ พี่ๆค่ะนะคะ เป็น performance เลยนะคะ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าถ้าจะให้เก็บนะ น่าจะเก็บชิ้นหน้า จะเก็บแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนไฟด้านหลัง เท่านั้นเอง สีตัวรถสีเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ อย่างที่บอกค่ะ เป็นธรรมดาของรถมือสองค่ะ พี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจให้เห็นว่าสภาพเนี้ยที่พี่ได้ไป มีการเก็บงานตรงไหนบ้างนะคะ เท่านั้นเองนะคะ สนใจก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ค่ะ พี่ๆค่ะ ได้ไปคุ้มค่านะคะ เอารถออกไปไปนอนหลับฝันดีค่ะ พี่ๆค่ะ ไม่ต้องรอห่วงพะวงค่ะ ที่นี่นะคะ ที่เราตั้งค่าตัวตั้งราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นหมื่นสองหมื่นแต่รับประกันตัวรถรับประกันคุณภาพค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านให้ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ค่ะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ